อาสวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ชาว YouTube ที่เคารพครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผมรับชมกันอีกคลิปนะครับ ถ่ายจะ รถ คันใหญ่หลายเพื่อน คันหน่อยถ่ายเบิ่งแน่ทีมงาน แก้ดินครับ ทีมนี้ขนดินครับผม เริ่มต้นตอนเช้าครับของวันใหม่ครับ เมื่อวานนี้ก็ตักไปครับ เนี่ย ลอกคันคูสระนะครับ นี่ครับสดใสครับ ไม่ต้องขายแคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี นะเสียถ้าจะขายขายสดใสท่าน โอ้ยเนาะพี่น้อง ตัดใจว่าลงแล้วครับขายสดใสนี่ ถ้าจะขายก็คงจะมีตัวใหม่มาแทนนะครับ ก็คงจะหาเจ้าตัวที่เป็น รุ่นใหม่นะครับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ มาแทนเขา เพราะว่าตัวนี้นี่ขาดไม่ได้ครับตัวเล็กต้องมีครับ ของมันต้องมีนะครับสำหรับย้าย ขุดดินนะครับ ขุดดินงานถมที่ครับ แบบนี้ครับ คุ้มค่าดี เป็นไง
ลงใส่เดียว
ฮะ
ลงไหน
ลงในบ้านคือเก่าหั่นล่ะ คือว่ามัน เสียหลายอยู่หั่น
จักเดี๋ยว
อ่า
เจ้าหมองลงหมู่บ้านนี่
อ่า
มันพ่อหรอ
ไปหายายเทียนน่ะ เฮียนอยู่ตรงขามล้อหมองลงว่านเห็นปะ เห็นร้านค้า ลอยผ้าไปลง วันนี้เป็ดท่านออกมาอยู่ พอลูกอ้อนครับ ปวดแม่พี่น้อง เห็นไหม ใสปิ้งเนาะอ้วนไหม <laughs> อ้วนนะ คนขับก็เริ่ม คล่องตัวครับ ครับเขาตีนเขามือแล้วแจ๋วแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จงานเที่ยวงานดินก็จะพาไปขุดสระนะครับส่วนรถ ดำก็จะวิ่งไปหาสารวัตรนะครับโคกน้องนาทอย น่าจะประมาณครึ่งวันน่าจะเสร็จนะครับงานดินวันนี้ งูเห่า โอ้ยพากันเอางูเห่ามา
ว่าจอก็มีหาก่อน
งูตายครับ แส
งูเอาไล่ไล่ไล่เรา
โอ้งูเห่าด้วยเนี่ย
งูเอา
เนี่ย
ว่าเดี๋ยว เบียร์เบียร์ของนี่แล้ว
จับเบิ่งดู อันนี้คือเราไม่ได้ นั่นสัตว์นะครับมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ คือ <laughs> มันเป็นอุบัติเหตุนะครับอ๋อบินเอาออกเนี่ย เอาออกจากหน้ามันเนี่ยมันดูกมันมีผิดดินี่ งูเห่านี่
แม่ยางง่ายเนาะอยู่เนาะ แกงโง่เนาะ
อ่า มันมันมาแต่ไส อยู่ในดินน่ะ
อยากจะมาไว้ลงเดียว
เออ
แขนแขนลงไปพ่อเนาะ จะได้เลี้ยงว่ะ เป็นแบบคิวคุณทำเนาะ
มันจะกัดรถแมคโครครับผม
คิวคุณทำเนาะ นี่คือแขนเนาะโอ้ย
<laughs>
เราเว้ยอยากไป
จะกัดรถแมคโคร เดี๋ยวออกห่างๆก่อนมันสินคนสิมาเหยียบดูกมัน
เออนี่ดิสู่ก็ไม่โค้ร่องมึงนะเบียร์ซัก เดี๋ยวเราขาดเกลือ ยอมยอขาดเกลือเลย
ผมวิจัยมันด้วย เขี้ยวมันเนี่ย บิน บินมาเบิ่งแขวมัน
มาเดียข้อ
ซับซับซับกีไปโคตร เรียกห้อยมันไหมห้อยตัวหนึ่งมาเนี่ยเดี๋ยว ห้อยมันมา
มันจะมาหากันด้วยเนาะ
เบิ่งเบิ่งแขวมันบินบินบิน
โอ้ยอย่างหัวแต่มันขึ้น
นี่ นี่ฟันมันครับเนี่ย
ขึ้นเบียร์ ไปยังเปลี่ยนส่วน
นี่แขวมันเห็นป่ะ แขวมันเนี่ย
ไปยังเปลี่ยนยางมากผมเอาไปโค่นอีกไปโดน มันเงี้ยขา ตายแล้วเหรอ
ขนาด ขนาดตายแล้วมันแขวมันถึกเสียบยังยังมีพิษด้วยเนี่ย
โตมันขาดมันยังไปเสียเลย
นี่ครับฟันมัน เวลาที่มันกัดมันจะ ฟันมันจะออกมาจากตรงนี้แหละนี่นี่นี่จากเหงือกด้านบน
คน ว่าทันที โอ้ย ฮอดหมอบ่บ่ไก่ฟัน
ซื้อนี่นะยางมากเลยคือไปลงมาสูบยาเดี๋ยวเบิ่ง เอียงคือดิน
นี่ครับออกมาจากตรงนี้ครับนี่
ดินมันทับเสือ
แหลมๆเนี่ย
ว่า มันตรวจได้แล้วเนาะ
แอนพอเดินอยู่หัวขึ้นไอ้ไทยไปอยู่แต่เตี้ย
ไปคือเลยแบบ
ท้ายคลิปไว้ปะ
จอดอยู่พวกมากไทยเลย
ไอ้
ฮะ
รถเต็มเสียง
แรงครับ รถเสียบินพูดอ่ะ เออ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับ พูดอ่ะ โอ้โหโชว์ครับโชว์ โชว์ศักยภาพนะครับเพราะอะไรรู้ไหม ไปใส่ท้ายรางครับผมท้ายรางท้ายรางของสามสี่สี่ครับ เอาสามสี่สี่เอาท้ายรางของสามสี่สี่มาใส่นะครับเนี่ย <laughs> เสียบินบอกว่า แห้งขนาดนั้น อืมเออ <laughs> ช่างพุทธโมนิฟายครับช่างพุทธ จัดให้ครับผม ใส่กันได้หมดครับทุกวันนี้ เออ รถไถเฮ้า เอา เดี๋ยวรอรถดำอีกครับ มาแล้วครับ ประเภท หนาเขาไปนอกบ้านเนี่ยไปไว้ใส่ วิ่งสองคันเหมือนเดิมครับ ออยเลอร์ไปโรงเรียนครับ พี่หลงไม่มีคนขับนะครับ ก็มี พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ถามกันเข้ามาครับบอกว่ารับคนไหม รับคนขับไหมนะครับ ถ้าคนขับแบ็คโฮของเราตอนนี้ก็ มันครบแล้วครับครบคนแล้วนะ ครบคันแล้วครับ ส่วนรถดัมก็ ยังไม่ครบครับแต่ว่า มันคือมันไม่ไม่ไม่อยากได้คนที่อยู่ทางไกลครับ เพราะว่ามัน มันมันมันไม่มีตลอดครับผมรถดำผมไม่มีงานตลอดนะ อีกอย่างหนึ่งรถมันก็มีแต่รถเก่าครับไม่ใช่รถใหม่ ฮะ มันจากเศร้าเออ แล้วพากันแลนต่อด่ากันไปเลย โคกรุงเลย ขนาดดินบันนี่ละ เออ โดนล้อเหล็กเริ่มจะคล่องแล้วครับ คู่มือการใช้งานของ แคท อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ครับ อืม วันนี้ก็จะพาไปขุดสระครับ เสร็จงานนี้ครับผมเสร็จงานนี้จะพาไปขุดสระ ขุดสระได้คือกันครับพี่น้อง สระราคาสองหมื่นครับ ราคา หนึ่งหมื่นครับลูกหนึ่ง แล้วก็สองหมื่นอีกลูกหนึ่งครับ ส่วนเจ้าซานี่ของเราก็ บ่อสุดท้ายครับอยู่ในดงครับผมทำงานอยู่ในดงครับ น้ำโสมครับ เหลืออีกบ่อเดียว ก็จะทำงานชั่วโมงอีกประมาณ สี่ถึงห้าชั่วโมงครับก็จบงานเหมือนกันนะครับ นี่แหละพี่น้องไม่เสียดายเองไหนพวกเนี้ย ทำงานไหม ถ้าจะขายก็เสียดายครับ ต้องหาตัวแทนมาไว้ก่อนครับ ต้องมีตัวแทนก่อนนะครับถึงจะขาย เจ้าสดใสเนี่ย มีตัวแทนก่อน แจ๋ว ขวน แจ๋วครับแจ๋ว อ๋อ เสี่ยบินบอกว่าเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเที่ยวครับก็น่าจะประมาณเที่ยงครับ ก็น่าจบครับ จบแล้วก็จะย้าย สดใสนี้ไป ขุดสระครับ ก็จะให้รถดำนะครับวิ่งไปหาสารวัตรนะครับ ลอก นี่ขนขนพลอยครับพลอยพลอยดินออก โคกหนองนาครับ ประมาณน่าจะอยู่ไม่ขาดสามร้อยเที่ยวนะที่ผมดูครับ ดินอ่ะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับติดตามชมคลิปหน้าด้วยสวัสดีครับ